สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนครับ วันนี้ก็พบกับนิวเช่นเคยนะครับ เอส เค เอ็น Skaknew นะครับ โอเคครับ วันนี้เรากดโซโล่นะครับ มาเจอนักแข่งเก่านะครับ Cherie นะครับ เขาน่าจะมาสามนะครับ มาอีกนะสองคนไม่รู้ใครนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็เล่น Hayate นะครับ นี่ฟอร์เรนถามตัวจริงมะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมรอเคลียร์ดึง creep ก่อนนะครับพอแรงแรงสูงตอนนี้เขามาเอา creep ในป่าตัวเล็กกันหมดเลยช่วงนี้เราก็ต้องดึงให้หน่อยนะครับ เราปะทะลาวิวนะครับเก็บปะทะลาวิวเราก็พยายามต่อ skill หนึ่งเรื่อยๆนะครับอย่าไปบวกแจ้งนะครับเพราะเราเข้าเข้าใกล้แล้วบวกเราสู้ไม่ไหวนะครับ เขายิงได้ฟรีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวก็เดินเช็คเรื่อยๆเดินเวลาเดินเราเดินหลบนะครับให้โลมเดินนำก่อนนะ แล้วค่อยๆเดินนะครับเพราะถ้าเราเดินนำเนี่ยตายออกไปแล้วครับโอเมนโดนไปแล้วหนึ่งนะครับ ไปครับเราเคลียร์คลิปล่างต่อนะครับทุกคน ก็ฟาร์มเรื่อยๆนะครับเล่น Hayate ก็รอของเลยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ไปครับอึ๊บช่วยกันช่วยเพื่อน ตายไปเนี่ย ตอนนี้ผมเอา flicker มาครับไม่ได้เอา Purify มานะครับเพราะเอาว่ากะเอาไว้หนีนะครับแล้วก็เอาไว้เปิด ไฟนะครับเพราะเจอแรดอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องหนีนะครับ แต่ถ้าเอา Purify มาก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้เคลียร์ skill ของลาวิลถ้าโดน ulti อะไรเงี้ยครับเราก็ช่วยทำให้เราแบบหายหาย stun ได้นะครับเพราะ stun ของลาวิลนี่มันนานจริงๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวต้องไปช่วยกลางครับ เอ้ยเขามาว่ะ ตายไปนะไม่ตายนะครับโอ้โห เดี๋ยวดึงมังกรออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเรียกรีบเคลียร์ creep wave นี้นะแล้วก็รีบไปช่วยกลางนะครับผมว่ากลางกลางเยอะจัดเลย นะน่าจะมีประเด็นกันแล้วฟอร์เรนไม่อยู่ฟอร์เรนอยู่บน เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากเล่นเก่งเล่นให้ดีเราก็ดู map มุมซ้ายบนตลอดนะครับโอเคครับไปครับฆ่าลิกเตอร์ได้แล้ว แล้วก็เอ้ยเหมือนมีคนมาปะเนี่ยไม่มี เอ้ยเขามีไฟกันเราต้องรีบไปเติมครับช็อตนี้ ทันวะเนี่ย มาแล้วเพื่อนเอ้ยแรด เออตัวเล็กไม่ตาย อุ๊ย อืม อันนี้แรมลำช่วงแรกๆก็ยังไม่แรงนะครับ ต้องถ้าสมมติ skill หนึ่งติดหัวน่าจะแรงกว่านี้นะครับ เฮ้ย ถอยถอยถอย ระวังระวังโดนลิกเตอร์งัดนะ งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด โอเคครับ เราก็กลับไปฟาร์ม wave เดิมนะครับ เอ้ย เจอลิกเตอร์ว่ะ เราหนึ่งหนึ่งสู้ลิกเตอร์ไหวนะครับ แต่พยายามอย่าโดนงัดก็พอนะครับ โอ้ โดนติดตันว่ะ เอ้ย แรดไม่เห็นว่ะ ถ้าแรดเห็นผมเมื่อกี้ผมน่าจะแห้งแน่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเคลียร์ creep นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับบ้าน warp เดี๋ยวขออีก wave นึงแล้วกัน หิวหิวเงินไม่รู้จะตายไปเนี่ย ไม่น่าตายหรอกมั้ง มีเพื่อนอยู่สอง โอเคครับ เดี๋ยว warp กลับบ้านครับ มาครับ มาต่อ fight ตรงกลางนะครับ Cherie น่าจะตายนะครับ ซื้อเกิดมาครับ ปึ๊บ ถอยกันไหวปะ ตายปะนะตุเรน ไม่น่าตายมั้ง ไม่น่ารอดอะดูทรงละ เฮ้ย รอดว่ะ ได้คิวด้วย อย่างเอา เราเรียกป้อมเหมือนนะ ได้วะ น่าจะได้ป้อมอยู่ ลาวิวลงมาละ เชเขาไล่ให้นะครับ เฮ้ย ไปรับก่อน ค่าแรดได้เนี่ย ฟิกเหรอ ฟิกอะ ปึ๊บ มันติ เอ้ย โอ้ย ตายพอดีนะครับ ตีมังกรรอแล้วกันให้เวฟล่างเขาไปกัน เดี๋ยวนะตีมังกรเสร็จน่าจะได้ป้อมล่างด้วยนะครับ น่าจะได้แหละ ดูจากทรงละ เดี๋ยวต่อ ไม่น่าเอาว่ะ เขามาสองอ่ะ เพื่อนเราถอยนิด บัตรน่าจะไปฟาร์มเวฟ เวฟฟ้านะครับ เฮ้ย ได้แล้วเนี่ย ตอดกัน ตอด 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 เคลียร์ wave ก่อนนะครับ ระวังระวังลิกเตอร์นะ ดูก่อนเราลิกเตอร์เราลิกเตอร์ไปกลางแล้วเราก็สบาย ตัวตัวได้นะ ก็มาดี ก็มาดี ใจเย็นนะครับทุกคน เช็ค เช็ค ไม่มีว่ะ โอเมนเราดันยาวๆเลยนะ ปึ๊บ skill ต่อสักหน่อย โอ้โห แทบตาย ครึ่งหลอดอะ เกือบครึ่งหลอดอะ บอกเลย มีจุก น่าจะได้ป้อมล่างแล้วแหละ ผมว่าจังหวะนี้เขาน่าจะไดอะ มาบัตรเอาดิ เอาดิ บัตร บัตรเอาดิ เออ โอ้โห รอตั้งนานเพื่อเดี๋ยวตีป้อมก่อน เอ้ย วันเดอร์ วันเดอร์ได้เนี่ย สวย ได้ป้อมได้คน แลมแลม นี่เขาจะเอาล่างต่อว่ะ ลองลิกเตอร์นะ เอ้ย เชเช็ค อุ้ย เอาว่ะ มีวิกเตอร์อยู่ว่ะ ของจริงอ่ะ เฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์ได้ไปเนี่ย เฮ้ยพอเล่นพอเล่นโอ้โหถ้าโอ้โหดีเชรับให้ผมนะถ้าถ้าถ้าผมโดนเรียบร้อยเลยเมื่อกี้สตันอะ เอาวะไหวปะวะ ไหวแล้วมั้ง โอเคสวยงามสวยงามโหคิวกันยับยับสบายไหลบัตรไหลอย่างงี้บัตรไหล โอ้สบายเผื่อเอ็นได้แล้วมั้งเนี่ย ผมไปช่วยกลางเลยดีกว่าวะ น่าจะได้แล้วมั้ง น่าจะชนะสบายๆมั้งตานี้ เอ้ยมาว่ะป้อมก่อนเฮ้ยลิกเตอร์กันว่ะ เอ้ยแรดแรดโดนแรดโดน ผมไม่ได้ป้อมว่ะ ค่อยๆเล่นกันนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาคองอะคอง ช็อตนี้น่าจะเอาคองนะครับ นี่เตะ อย่างเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเขาเห็นนะ ไหนดี ตัวเรียนถามว่าไหนดีนะครับ เดี๋ยวเคลียร์เว็บกลางก่อน ล่าง ก็เดี๋ยวให้ซีเนียลนะครับ Cherie ไปเล่นบนนะครับเราก็ลงไปช่วยกับเพื่อนนะครับเพราะซีเนียลมันสามารถวาร์ปมาหาเพื่อนได้นะ มังกรก่อนเวฟน่าจะเข้าพอดีแล้วเราก็ไฟล่าง มาป้อมล่างเพื่อนๆ เฮ้ยเอาว่ะโหล็อกยังสวยแรดไม่ได้ขยับ เฮ้ยป้อมกลางกับเวฟโหเวฟมาสองอันเลยสบาย เราก็พยายาม skill หนึ่งแบบโซนไว้นะนะทุกคน ยิงฟรีๆอีสปอร์ต ป้อมกลางก่อนช่วยตีกัน ลำใส่หน้าเลย จีตายลิเตอร์ตายเออ น่าจะชนะแหละทุกคนโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นยังไงบ้างแต่ผมไม่ได้มาสอนนะครับผมไปเจอลองดูว่ามันก็ไม่ตึงมากนะครับเพราะตอนนี้เพื่อนเราเล่นดีครับ แล้วก็เล่นง่ายเลยครับยี่สิบเอ็ดเจ็ดเลยทุกคน โอเคครับใครรับชมถึงท้ายคลิปนิวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปนิวด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นิวทำคลิปต่อไปนะครับก็แล้วก็ช่วงนี้มีเอ่อไลฟ์สดเล่นกับคนดูนะพยายามแบบพาคนดูไปคอนนะครับแต่ก็ไม่รับประกันนะครับว่าจะชนะ <laughs> ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นิวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หวัดดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Got a new contract for me?